สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการแนะนำศัพท์สำคัญเกี่ยวกับพันธุศาสตร์ค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย พันธุศาสตร์คือวิชาที่ว่าด้วยพันธุกรรม และการทำงานของพันธุกรรม ซึ่งทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยสามารถถ่ายทอดลักษณะต่างๆ จากรุ่นสู่รุ่นได้ เช่น เด็กมักมีหน้าตาเหมือนพ่อแม่ มันก็เนื่องมาจากได้รับพันธุกรรมมาจากพ่อแม่ โดยวิชาพันธุศาสตร์เนี่ยจะพยายามค้นหาว่าลักษณะใดบ้าง ที่มีการถ่ายทอดและการถ่ายทอดนั้นๆเกิดขึ้นได้อย่างไร และเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เราจึงต้องเรียนรู้ศัพท์ที่เกี่ยวกับพันธุศาสตร์สำคัญดังนี้ค่ะ ไปดูกันเลย
โครโมโซมเป็นที่อยู่ของหน่วยพันธุกรรม ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมและถ่ายทอดข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะทางพันธุกรรมต่างๆของสิ่งมีชีวิต เช่น ลักษณะของเส้นผม ลักษณะดวงตา เพศ และผิว DNA คือชื่อย่อของสารพันธุกรรม มีชื่อแบบเต็มว่ากรดดีออกซีไรโบนิวคลีอิก ซึ่งเป็นจำพวกกรดนิวคลีอิก กรดที่สามารถพบได้ในส่วนของใจกลางของเซลล์ ซึ่ง DNA มักพบอยู่ในส่วนของนิวเคลียสของเซลล์ โดยพันตัวอยู่บนโครโมโซม DNA มักพบในส่วนของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ยีน หมายถึง ลักษณะทางพันธุกรรม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครโมโซม โครโมโซมของเรามี 23 คู่ และยีนมีอยู่ประมาณ 50,000 ยีน ยีนเหล่านี้กระจายอยู่ในโครโมโซมแต่ละคู่จะควบคุมการถ่ายทอดลักษณะไปสู่ลูกได้ประมาณ 50,000 ลักษณะ อัลลีล คือรูปแบบของยีนที่แสดงออกในแบบลักษณะต่างๆ ในลักษณะของทางพันธุกรรมหนึ่ง เช่น ยีนควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมสีของดอกไม้ชนิดหนึ่ง มียีนที่เป็นอัลลีลกันสองรูปแบบคือ อัลลีลของยีนที่แสดงลักษณะสีแดงในดอกไม้ชนิดนั้น กับอัลลีลของยีนที่แสดงลักษณะสีขาวในดอกไม้ชนิดนั้น โดมิแนนต์หรือลักษณะเด่น หมายถึง ลักษณะที่ปรากฏออกมาในรุ่นลูกหรือรุ่นต่อๆไปเสมอ เช่น ผมหยักศก ผมดำ มีลักยิ้ม จมูกโด่ง ห่อลิ้นได้ รีเซสซีฟ หรือลักษณะด้อย หมายถึง ลักษณะที่ไม่มีโอกาสปรากฏในรุ่นต่อไป เป็นยีนที่แฝงอยู่และจะถูกข่มโดยยีนเด่น ก็เช่น ผมเหยียดตรง ผมสีน้ำตาลแดง จมูกแบน ไม่มีลักยิ้ม ห่อลิ้นไม่ได้ เป็นต้น
genotype คือ การควบคุมลักษณะโดยยีน ส่งผลให้ฟีโนไทป์แสดงออกมา สามารถเขียนแทนสัญลักษณ์ด้วยตัวอักษรพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ แบ่งออกได้เป็น 3 ประเภท คือ 1. โฮโมไซกัส หรือพันธุ์แท้ เป็น genotype ที่ประกอบด้วยยีนที่เหมือนกัน สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภท คือ 1. โฮโมไซกัสโดมิแนนต์ หรือเด่นพันธุ์แท้ เป็น genotype ที่ประกอบด้วยยีนเด่น และ 2. โฮโมไซกัสรีเซสซีฟ หรือด้อยพันธุ์แท้ เป็น genotype ที่ประกอบด้วยยีนด้อย ตัวอย่างเช่น ให้ตัว T เป็นสัญลักษณ์แทนความสูง T ใหญ่เป็นลักษณะเด่นแทนความสูง และ T เล็กเป็นลักษณะด้อยแทนความเตี้ย เมื่อจับ T ใหญ่และ T ใหญ่เข้าคู่กัน จะได้เป็นสูงพันธุ์แท้ ซึ่งเป็นโฮโมไซกัสโดมิแนนต์ และ T เล็ก T เล็กจับเข้าคู่กันจะได้เป็นเตี้ยพันธุ์แท้ ซึ่งเป็นโฮโมไซกัสรีเซสซีฟ ประเภทที่ 2 เฮเทโรไซกัส เป็น genotype ที่มียีนทั้งคู่ต่างกัน ประกอบด้วยยีนเด่น 1 ยีนและยีนด้อย 1 ยีน ตัวอย่างเช่น กำหนดให้ตัว T ใหญ่ซึ่งเป็นความสูงที่ได้มาจากพ่อ และ T เล็กเป็นความเตี้ยที่ได้มาจากแม่ ลูกที่ปรากฏออกมาจะได้ส่วนสูงแบบพันทาง ซึ่งเกิดจากลักษณะเด่นที่ข่มลักษณะด้อยอยู่ และประเภทที่ 3 เฮมิไซกัส เป็น genotype ที่มียีนเพียงยีนเดียวในการควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม ตัวอย่างเช่น แอลลีลที่มีอยู่บนโครโมโซม X แต่ไม่ปรากฏอยู่บนโครโมโซม Y เป็นต้น
ฟีโนไทป์คือลักษณะที่ปรากฏออกมา หรือลักษณะที่แสดงออกมา ซึ่งเป็นได้ทั้งลักษณะที่อยู่ภายนอก เช่นสีของดอกไม้ และลักษณะที่อยู่ภายใน เช่นหมู่เลือด โดยฟีโนไทป์เนี่ยนั่นอาจเป็นผลที่เกิดมาจากยีน และก็สภาพแวดล้อมด้วย เรียกง่ายๆว่าลักษณะที่ปรากฏออกมา หรือลักษณะที่แสดงออกมา อันเป็นผลร่วมมาจากยีนและสภาพแวดล้อม การผสมพิจารณาลักษณะเดียวหรือ Monohybrid cross เช่น การผสมพันธุ์ระหว่างถั่วฝักสีเขียวกับฝักสีเหลือง เป็นการผสมที่พิจารณาแต่ลักษณะของสีของฝัก ต่อมาเมนเดลได้ศึกษาการผสมพันธุ์สองลักษณะพร้อมๆกัน เช่น ลักษณะรูปร่างของเมล็ด และลักษณะสีของเมล็ด เรียกว่าการผสมพิจารณาสองลักษณะ หรือ dihybrid cross Test cross หรือการผสมทดสอบ คือวิธีการทดสอบ genotype ของสิ่งมีชีวิตที่ต้องสงสัย ที่มีลักษณะเด่นว่าเป็นแบบพันธุ์แท้หรือพันทาง โดยการนำสิ่งมีชีวิตที่ต้องสงสัยไปผสมกับสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันที่มีลักษณะด้อยแท้ ถ้ารุ่นลูกที่ออกมาเป็นลักษณะเด่นทั้งหมด แสดงว่าสิ่งมีชีวิตที่ต้องสงสัยนั้นเป็นลักษณะเด่นแบบพันธุ์แท้ แต่ถ้ารุ่นลูกที่ออกมาเป็นลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อยที่มีสัดส่วนเป็น1 ต่อ 1 แสดงว่าเป็นลักษณะเด่นแบบพันทาง
การข่มของลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อยเป็นไปอย่างสมบูรณ์ ทำให้ phenotype ของโฮโมโลกัสโดมิแนนต์และเฮเทอโรไซกัสเหมือนกัน เช่น T ใหญ่ T ใหญ่ จะมี phenotype เหมือนกับ T ใหญ่ T เล็กทุกประการ Incomplete Dominance เป็นการข่มกันอย่างไม่สมบูรณ์ ทำให้เฮเทอโรไซกัสไม่เหมือนกับโฮโมไซกัสโดมิแนนต์ เช่น การผสมดอกไม้สีแดงกับดอกไม้สีขาว ได้ดอกไม้สีชมพู แสดงว่าแอลลีลที่ควบคุมลักษณะดอกสีแดงข่มแอลลีลที่ควบคุมลักษณะดอกสีขาวได้ไม่สมบูรณ์
โฮโมโลกัสโครโมโซม หมายถึงโครโมโซมที่เป็นคู่กัน มีขนาดและรูปร่างภายนอกเหมือนกัน แต่ยีนภายในอาจแตกต่างกัน ท่อนหนึ่งมาจากพ่อและอีกท่อนหนึ่งมาจากแม่